สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมวิธีการทำพระจันทร์นะครับ เป็นแบบโคมไฟนะครับ เอาไว้ใช้ในบ้านนะ วัสดุที่นำมาทำก็จะเป็นโฟมนะครับ โดยการ ใช้โฟมนะครับที่ มีในบ้านนี่แหละ เราทำการวัดขนาดแล้วก็มาตัดนะครับ ส่วนใหญ่ก็ จากเท่าที่ดูใน YouTube หรือ ภาพในอินเทอร์เน็ตนะครับผมเห็นว่ามัน มันสวยดีนะครับ น่าจะลองทำดูบ้างนะ หลังจากที่วัดขนาด เสร็จก็ทำการตัดนะครับโดยใช้อุปกรณ์คือคัตเตอร์ หรือใครมี ลวดไฟฟ้านะครับก็สามารถที่จะเอามาตัดได้นะ อันนี้เป็นขั้นตอนของ การแกะหลุม พื้นผิวพระจันทร์นะครับ ช่วงช่วงล่างภาพนี้ก็ ก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ นะครับอันนี้คือ ทำ texture นะครับพื้นผิวของ ของดวงจันทร์ตามจินตนาการของเราก็จะ ออกมาในรูปแบบไหนนะ จริงๆแล้วตัวนี้ก็ทำมันแรกก็ คิดว่าหลุมมันเยอะไปหน่อยนะครับ มันก็ มันก็คล้ายๆแหละ อันต่อๆไปก็น่าจะดีขึ้นกว่านี้นะครับ ก็มีลูกสาวมา เห็นพ่อแกะโฟม ก็อยากจะเล่นด้วยก็มา อ่า ทำให้บ้านรกกันนะครับ แกะเสร็จก็ใส่ถังไว้ ไม่ให้มันปลิว นะครับเก็บกวาดจะได้ง่ายหน่อย อันนี้ใช้เวลาแกะนี่ค่อนข้างที่จะ ที่จะนานอยู่จริงๆถ้ามันมีเทคนิค เทคนิคที่ ที่ลองทำดูก็คือ เราไม่ต้องไปแกะเยอะขนาดนี้นะครับเพราะว่า ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการ เป่าลมร้อนนะครับโดยใช้ไอ้ตัวไดเป่าลมร้อนเนี่ย ทำ ทำการเป่า ให้ให้ตัวโฟมเนี่ย มันยุบตัวลงนะครับ ในช่วงเป่าเนี่ยเราสามารถที่จะ ที่จะเป่าให้มันเป็นพื้นผิวโดยที่ ไม่ต้องแกะเยอะขนาดนี้นะครับเดี๋ยว อันต่อไปเนี่ยมันจะลองทำดูนะครับ อย่างนี้ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะ <laughs> มันก็ไม่ได้ มีความซับซ้อนอะไรมากนะครับ เพียงแต่ว่าให้เรา ให้เราระวัง เรื่องของอุปกรณ์นะครับ ส่วนไฟที่ใช้เนี่ยจะเป็นไฟ แอล อี ดี Ribbon นะครับ สิบสอง โวลต์ โดยใช้หม้อแปลง เป็นตัวแปลงไฟ ทีนี้มาถึงวิธีขั้นตอน การเป่านะครับ โดยใช้ ไดร์เป่าลมร้อน เป่าในจุดที่ เราต้องการให้มีพื้นผิวที่ยุบ ยุบลงไปนะ ไอ้การเป่าเนี่ยมันก็จะทำให้โฟมเนี่ย มีความยุบ นะครับ แต่ก็ระวังเรื่องกลิ่นนิดหนึ่ง เพราะมันมีกลิ่นเหมือนเหมือนโฟมไหม้นั่นแหละ แต่เราไม่ทำให้มันไม่ไหม้เยอะนะครับ ส่วนขอบด้านข้างเนี่ยก็พยายาม เป่าให้มันยุบลงหน่อย จริงๆแล้วเนี่ยถ้า ใช้โฟมที่มีขนาดหนากว่านี้ ผลงานน่าจะออกมาดีนะครับ หลังจากเป่าเสร็จก็ตกแต่งอีกรอบหนึ่ง ให้มันมีความคล้ายคลึงมากที่สุดนะครับ ก็อย่างที่คุยกันข้างต้นนะว่า รูปแบบมันก็ยัง แปลกๆอยู่ มันยังไม่ไม่โดนนะครับ เดี๋ยว ต้องลองทำอีกสักอันหนึ่ง โดยที่ใช้ขนาดเล็กกว่านี้นะครับ ส่วนขอบด้านข้างเนี่ย วัสดุที่ใช้ผมเป็น ผมจะใช้เป็นพลาสวูดนะครับ ใช้กาวร้อนเป็นตัวติด แต่ไอ้ตัวกาวร้อนนี่อย่าให้โดนโฟมนะ มันจะมันจะไปกัดโฟมนะครับ เราติดขอบให้เป็นวงกลมแล้วก็เชื่อม เชื่อมกันไว้นะครับ เชื่อมด้วยกาวร้อน ถึงวิธีขั้นตอนการ ต่อไฟแล้วนะครับ คือใช้ไฟ ริบบิ้นสองโวลต์โดยใช้กาวร้อนนะครับ เป็นตัวหยอด ก็ติดด้านข้าง ให้เต็มนะครับ ทิ้งสายไว้ ด้านหลัง นะครับ ส่วนโครงด้านหลังเนี่ย ใช้เป็นวัสดุไม้นะฮะ อันนี้คือรูปที่เสร็จแล้วนะครับ ถ้าทำอีกอันนึงเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ